Just bounce to this.
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวเลนส์นะครับ เป็นเลนส์ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ของค่าย ทางจีนนะครับ เป็นค่าย ยังนู หรือว่า Yongnuo แล้วแต่คนเรียกนะครับ ในที่นี้ผมขอเรียกว่าเลนส์ yn ก็แล้วกันนะครับ เออ ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ fix นะครับ คือไม่สามารถเปลี่ยนทางยาโฟกัสได้นะครับ เออแล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ราคาถูกราคาไม่ถึง สามพัน นะครับ ก็ถ้ามือสองก็ถูกลงไปครับ สามารถเปิด F กว้างสุดนะครับ ก็คือ เปิดได้ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ F กว้างสุด นี่นะครับ กว้างพอสมควรนะครับ เป็นเลนส์ที่ เอ่อ คนเล่นกล้องทั่วไปนะครับ ก็เริ่มจะอยากได้เลนส์ประเภทนี้ก็คือ เนื่องจาก F กว้างมันสามารถละลายหลังได้เยอะนะครับ แล้วก็คือเลนส์ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์จีนก็คือจะ copy copy เลนส์ค่ายนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น copy เอฟ หนึ่งจุดแปด ดี นะครับ ของทาง Nikon นะครับ ไม่น่าจะใช่ตัว G นะครับ ถ้าตรงนี้ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้มีการทำงานอยู่สองโหมดก็คือแบบ manual แล้วก็แบบ auto ครับ สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ ไม่มีการสั่นนะครับ มี distance scale นะครับ อ่า มันจะแสดง เวลาเราใช้โหมด manual อย่างนี้นะครับ บอกระยะจนถึง infinity นะครับ หน้า หน้านะครับ หน้าฟิลเตอร์กว้าง ห้าสิบแปด นะครับ ห้าสิบแปด มิลลิเมตร ใส่ hood hood นี่ใช้เหมือนกันกับเลนส์ค่ายเลยนะครับ เป็น ตรงนี้ผมผมใช้เป็น เอช บี สี่สิบเจ็ด นะครับ ฟิลเตอร์ก็หน้า ห้าสิบแปด นะครับ โอเคครับ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก แต่ว่าเมาส์นี้ เป็นเมาส์โลหะนะครับ เป็นเมาส์โลหะ ก็ มีเสียงนะครับ ถ้าเขย่าอย่างนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเลนส์ yn ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับสำหรับ Nikon หลังจากที่เราดูภายนอกของตัวเลนส์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพ ที่ได้จากเลนส์ตัวนี้กันนะครับ ในค่า F ต่างๆนะครับ เป็นภาพที่ผมจะเปรียบเทียบกันใน F ที่ต่างๆกันนะครับ แล้วก็จะบอกประโยชน์ของ hood แล้วก็ฟิลเตอร์เลยนะครับ ว่ามันจะช่วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้ใน F ที่ต่างๆกันจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคนะครับ เรามาดูภาพที่ได้จากเลนส์ yn ห้าสิบ f หนึ่งจุดแปด นะครับ โดยรูปนี้ถ่ายที่ f หนึ่งจุดแปด นะครับ ดูรวมๆเนี่ย ผมโฟกัสไปที่หัวของ figure นะครับ เรามาดูรวมๆนะครับ มันก็โอเคนะครับ แต่พอซูมไปที่ตรงที่เราโฟกัสไว้คือ เนี่ยครับ มันจะฟุ้งๆ มันยังไม่คมนะครับ ความนูนความลึกของหมวกของตัวโมเดลของผมนี้ยังไม่ชัดนะครับ มีอาการขอบม่วงนะครับ เล็กน้อยนะครับ อันนี้ถ่ายในที่ร่มนะครับ ตัวหนังสืออะไรก็ถือว่ามองเห็นนะครับ แต่ว่ามันยังไม่คมนะครับ ที่เท้าก็ไม่เห็น แต่ว่าฉากหลังนี้จะเบลอมากเลยนะครับ ต่อไปเป็น f สองจุดสอง นะครับ ดูเปรียบเทียบกันกับรูปเมื่อกี้ รูปนี้จะชัดขึ้นนะครับ แล้วมาดูที่ตรงหัวของ figure ถ้าเทียบกับรูปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ f หนึ่งจุดแปด อันนี้ f สองจุดสอง นะครับ ก็ยังไม่ต่างกันมาก แต่ก็ดีขึ้นนะครับ เห็นรายละเอียดชัดขึ้น ขอบเริ่มไม่ค่อยฟุ้งแล้วนะครับ ตัวหนังสือก็ชัดขึ้นแต่มีการขอบม่วงเหมือนเดิม ต่อไปครับ f สองจุดแปด นี่ครับ จะสังเกตว่าภาพมันจะตรงหัวมันจะชัดขึ้นนะครับ แต่ว่า background เนี่ย ความเบลอมันจะน้อยลงนะครับ คือ background มันจะชัดขึ้น เนี่ยครับ ระยะชัดของโต๊ะก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มจะชัดแล้ว แล้วก็ที่ตัวหนังสือนะครับ ที่ f สองจุดแปด นะครับ ที่ตัวหนังสือก็เริ่มจะชัด แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตรงหน้า figure นะครับ เห็นความนูนนะครับ ความนูนความลึกของตัวหมวกนะครับ เปรียบเทียบกันนะฮะ ดูนะครับ อันนี้คือ สองจุดสอง อันนี้คือ สองจุดแปด นะครับ จะสังเกตเห็นความต่างนะครับ ซึ่งผมคิดว่า f สองจุดแปด นี้คือผมโอเคนะครับ กับ f สองจุดแปด คือได้ความชัดแล้วก็พื้นหลังก็ยังเบลออยู่นะครับ ก็คือเจอกันที่กลางทาง ต่อไปเป็น f สามจุดห้า นะครับ ก็จะชัดขึ้นนะครับ แต่ว่าฉากหลังนี้จะเริ่มชัดขึ้นนะครับ ขอบม่วงก็เริ่มจะน้อยลงนะครับ ขอบม่วงก็เริ่มจะหาย เนี่ยฮะ สังเกตเทียบกับ f หนึ่งจุดแปด นะครับ เทียบขอบม่วงดู นี่นะครับ อันนี้ หนึ่งจุดแปด อันนี้เป็น f สามจุดห้า นะครับ แล้วตัวหนังสือก็จะคมชัดนะครับ แต่ว่าพื้นหลังนี้จะชัดขึ้น โต๊ะจะเริ่มชัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น f สี่จุดห้า F ห้าจุดหก นะครับ สังเกตรองเท้าเริ่มจะชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบม่วงก็จัดการหายไปนะครับ ไม่ค่อยมีขอบม่วงแล้ว แทบจะไม่มีเลยนะครับ ตัว flicker ก็ชัด แต่ฉากหลังเริ่มจะชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อไปเป็น เอฟ แปด นะครับ ฉากหลังก็ค่อนข้างชัด โต๊ะนี้ชัดเกือบทั้งใบแล้วนะครับ รองเท้าก็เริ่มชัด ต่อไป เอฟ เก้า ครับ ฉากหลังนี่ชัดเลยนะครับ ฉากหลังนี่ความเบลอนี่ไม่เบลอแล้วนะครับ ต่อไป เอฟ สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ที่ เอฟ สิบสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในค่า F ต่างๆ ซึ่งถ้าไปถ่ายคนเนี่ยผมรู้สึกจะพอใจที่ F F สองจุดแปด นะครับ คือตัวที่ระยะโฟกัสที่ผมโฟกัสตรงนี้มันชัดนะครับ แล้วก็หลังก็เบลอ ส่วน เอฟ หนึ่งจุดแปด นี่ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ คือมันเบลอหลังเยอะจริง แต่ว่าคือมันเบลอจนมาเบลอที่แขนด้วยนะครับ เบลอที่หมวกนี่มีความฟุ้งด้วยครับ แล้วก็อีกก็คือขอบม่วงค่อนข้างจะเยอะครับ ก็ผมให้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สองจุดแปด นะครับ เป็น F ที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน ส่วน เอฟ หนึ่งจุดแปด คือใช้ในตอนกลางคืนที่แสงน้อยจริงๆนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาดูข้อเสียของตัวเลนส์บ้างนะครับ ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ เวลาถ่ายในที่กลางแจ้งถ่ายย้อนแสงเนี่ยครับ จะสังเกตเห็นขอบม่วงนะครับ ชัดเจนมากนะครับ เป็นเหลื่อมสีออกมาอย่างนี้เลยนะครับ สีม่วงที่ตามริมใบไม้ชัดเจนมาก อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ต่อไปครับ เอฟ สองจุดแปด ครับ สังเกตขอบสีม่วงนี้เริ่มจะสีจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ขอบรู้สึกจะบางลงนะครับ ขอบม่วงรู้สึกจะบางลง เอฟ สองจุดแปด นะครับ ต่อไป เอฟ สามจุดห้า เอฟ สามจุดห้า แล้วก็ เอฟ ห้าจุดหก ครับ เอฟ ห้าจุดหก คือเลนส์ตัวนี้คือขอบขอบมันค่อนข้างจะม่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ เอฟ แปด นะครับ คือยิ่งเราเปิดรูรับแสงกว้างขอบก็ยิ่งจะม่วงนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใส่ฟิลเตอร์กันเลยนะครับ ฟิลเตอร์นี้นะครับ ก็ใส่อย่างนี้เลยนะครับ มันจะเป็น เป็นเกลียวนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็หมุนนะครับ ในที่นี้ของผมคือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ในการหมุนเข้า มันน็อตปกติทั่วไป ก็จะเป็นของผมจะเป็นฟิลเตอร์ ยู วี Protect นะครับ ก็คือจะกันแสง ยู วี แล้วก็กันกระแทก เวลามีอะไรมากระแทกก็จะโดนแก้วตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่โดนไอ้เจ้าชิ้นเลนส์ข้างในนะครับ ถึงเลนส์มันจะถูกยังไงแต่ผมก็ ผมก็หวงของผมนะครับ ก็สายงบน้อยนะครับ ก็ถือว่าจำเป็น ส่วนฟิลเตอร์แล้วก็เลือกไอ้ที่มันมีผลกระทบต่อภาพเราน้อยที่สุดนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ การใส่ hood นะครับ การใส่ hood ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ หาล็อกมันนะครับ คือมันจะมีจุด จุดอยู่ข้างบน เนี่ยครับ ใส่ให้มันตรงกับจุดไข่ปลาสีขาว หมุนเข้ามาปั๊บ หมุนตามเข็มนะครับ อ่ะ เดี๋ยว โอเค ให้มันดังนี้นะครับ โอเค นี่ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนฮูดนะครับ ถามว่าใส่ทำไม เดี๋ยวผมจะสมมุติให้ดูนะครับ สมมุติไอ้นี่เป็นผมถ่ายอยู่กลางแจ้ง แล้วมีแสงหลอดไฟตัวนี้เข้ามานะครับ มันจะทำให้รายละเอียดภาพผมหายไป ผมก็ใส่ฮูดเพื่ออย่างนี้นะครับ ผมจะเอามือบัง เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ ฮูดมันจะช่วยกันแสง มันจะมี flare ขึ้นมาเป็นจุดๆตรงนี้ เห็นไหมครับ พอผมใส่ฮูดเข้าไป มันก็จะภาพก็จะคมชัดมากขึ้นนะครับ โอ้ ประมาณนี้นะครับ นี่คือประโยชน์ของ hood แล้วก็อีกอย่างนึงเวลามันกระแทกเนี้ย hood มันจะช่วยกันกระแทก ก็คือผมหวงนะครับ ถึงมันจะถูกแต่ผมก็หวงพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ทั้งการใส่ hood แล้วก็ฟิลเตอร์นะครับ โอเคนะครับ จากที่ได้ฟังทั้งหมดมาผมขอสรุปเลยนะครับว่าสำหรับผมนะ F ที่ใช้ทั่วไปในการถ่ายคนเดี่ยวๆนะครับ อันนี้คือเดี่ยวๆนะครับ ก็คือ F สองจุดแปด นะครับ แล้วก็การที่คุณอยากจะใช้ F หนึ่งจุดแปด นี้ควรจะเป็นในกรณีที่แสงน้อยจริงๆนะครับ คือมันจะไม่ชัดเท่าไหร่ แล้วก็ควรหา hood มาใส่นะครับ เพื่อลด flare เพื่อให้มันภาพมันคมชัดยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์นี้ถ้าไม่ใส่ได้ก็ดีนะครับ เพราะว่าภาพมันจะคุณภาพมันจะดีที่สุด ใส่ฟิลเตอร์มันจะลดคุณภาพของเรานะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับผมผมว่าเลนส์ตัวนี้มันค่อนข้างจะคุ้มราคานะครับ ในราคาที่ไม่ถึง สามพัน แล้วให้คุณภาพของภาพออกมาได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคนะครับ ผมให้ผ่านนะครับ ส่วนใครมีคำถามสงสัยอะไรสามารถถามได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับ โอเคครับ